ซื้อรถกระบะสี่ประตูตัวสูง ผ่อนกับไฟแนนซ์แต่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสักบาท ไปดูกันโปรเป็นแบบไหน กระจังหน้าดีไซน์สวยนะคะ เป็นสีดำด้าน ถัดมานะคะ ไฟตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกพร้อมแล้ว ที่สำคัญมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะมีการประดับของซุ้มล้อนะคะ รวมไปถึงกับล้อของตัวนี้นะคะ เป็นขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมแม็ก two-tone เลย ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์สวยเลยนะคะ แสงสว่างกระจ่างตาแน่นอน มาพร้อมกับดวงไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านล่างก็มีกันชนท้ายมาให้แล้วพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ด้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูภายในของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านฝั่งคนขับค่ะ สามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถโทรเข้าโทรออกรับสายนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเพลงผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ ภายในนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะคะ ด้านเกียร์ค่ะ ตัวนี้มีเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับโหมด Eco หรือว่า Power ได้ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ร้อนแรงแห่งปีเลยนะคะ ที่หนึ่งเลยนะคะ เอาใจสายงบน้อยค่ะ รถคันนี้ถ้าลูกค้าทำงานเกิน สอง ปีนะคะ หรือว่าครอบครองรถเกิน สอง ปี เริ่มต้นดาวน์ไปเลย ศูนย์ บาทไม่ต้องค้ำค่ะ หรือสำหรับโปรสองนะคะ เอาใจคนสายประหยัดค่ะ ดาวน์เริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี หรือว่า ห้า ปี รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์ บาทตลอดอายุค่ะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์มะปางนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า แปด ห้า หก หนึ่ง หรือสามารถมารับชมรถตัวจริง แล้วก็มาเจอมะปางตัวจริงได้นะคะ ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิสาขากิ่งแก้วค่ะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Facebook โตโยต้าสุวรรณภูมิ by เซลล์มะปางค่ะ ยังไงวันนี้นะคะมะปางขอฝากโปรโมชั่นดีๆไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ